อ่ะสวัสดีไม่ยินเลยปุ้ยอัด
เหรอพี่รู้ที่เจอ
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับรายการ FIFAGAMER นะครับมาแจกเซิร์ฟอีกแล้วนะครับเซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะกมล เซิร์ฟอะไรวะกมล เหมือนเดิมครับ กมลปัญญาอ่อนเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ก็
อ่า
จะมาเล่นให้ดูด่านหนึ่งกันแล้วกันนะ ตาหนึ่ง มากำมลตามมา
มานี่
ตามพี่ไอ้น้องเดี๋ยวพี่พาทัวร์เซิร์ฟ
ไม่เอา อันนี้ อันนี้ฮีโร่บายจะเล่นอันนี้อันนี้
ไหน กันเซีย ไหนวะ
อะไรเนี่ย
ไหนวะอยู่ฝั่งไหนวะเมื่อกี้วิ่งผ่านมานะอ้าวนู่นนู่นนู่นเฮ้ยอย่าเพิ่งรอเข้าพร้อมกันเลย
เด็ก เด็ก
กันซี เพิ่งจะเคยเล่นกันซี กันซีนี่มันอะไรวะ อุ้ย ไอ้นี่แม่งก็พุ่งจังไม่เข้าใจ
แหละ
มา ไหนอะอยู่ไหน
มันนึง อ๋อตาไปแล้ว
ก็เข้ามาแล้วเนี่ย ไม่มีปืน ไอ item item แลกปืนไหนวะตรงไปอ่ะ แลกของ อะไรอ่ะ ปืนไหนอ่ะ
สแลชโอเอ็นอี
แลกปืนชั้นบน ขึ้นยังไงวะ ชั้นบนขึ้นไง อย่างนี้วะ เอ้ย อ่ะไม่ได้ไม่ใช่อย่างนี้ ชั้นบนขึ้นไงวะ
นี่ก็
อ่ะเซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยว ไอ พี ไว้ได้
นี่ไง
ด้านล่าง description
ไปแล้ว
โอ้ โหลิฟต์แม่งโคตรโหดอ่ะ เฮ้ย ปืนครับ
ชั้นที่สอง
ปืนปืน
ไอเทมว่า
ปืนปืน item drop จากซอมบี้ ปืนนะปืน ปืนปืนข้างบน เอาเอาเอาบัง อ่ะ
เลยกล่องแรกปืน
นะเนี่ย
กรุณาใส่ลูกกระสุนให้หมด นี่ไง
โอ้ ไหนอะแลกปืนตรงไหนวะ
ก็เนี่ยดูอ่านมันเขียนว่าก่อนก่อนแลกปืนกรุณาทิ้งลูกกระสุนให้หมด อ่าทำตามกฎ
โยนโยนโยนทิ้ง
อ่าทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วไงต่อ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แม่งหลอก ตรงนี้แม่ง
นี่ไงเจอแล้ว นี่
มันขาย
อ้าว
หน้ามันขาย
คนชั่วร้าย
เดี๋ยว
ทำไมเกมนี้มันชั่วร้ายรับแลกอาวุธซอมบี้
เอ้ย
ทำไมทุกคนชั่วร้ายกัน
เอ้ยตังหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อของ เอ้ย
ลูกตาเขาไม่
มันไม่มีแจกปืนให้ฟรีเหรอวะ
แล้วไอ้ที่รู้
โหเล่นอย่างอื่น
หรือว่าจะ
ฮะ
กลับกลับมาสปาวก่อน
ไปเล่นบีบีกันนะ
มันเลยกลับมาสปาวก่อน
นี่ไงมาสปาวเนี่ย
อ้าวซอมบี้
ไปไหนอะ
ตาย
ไม่มีอาวุธแล้วไปไหนบ้าง เนี่ย เนี่ยปืนฟรี
นะ
ทิ้งลูกกระสุนไปทำไมอ่ะ
มันมีไว้อยู่ข้างบนน่ะ
กระสุน
เรื่องถึง
กระสุนเอาที่ เอ็น พี ซี ข้างบน เนี่ยมันให้ปืน เอ็ม สี่ ฟรีเนี่ยโอ้ แล้วโยนลูกกระสุนไปทำเพื่อ
หรือว่า
ฮะ
เขาบัก
บักอะไร
เอ่อพูดไม่ออก
ไม่
คือ
เอง
ที่เนี่ยมันมันมันให้มาคนละหนึ่งอันใช่ไหม
อ่า
แต่เขาได้ปืนมาสิบสี่อัน
อ้าว ก็ใช้ได้ ใช้ได้
เอ้าคุณป้าอยู่ไหน
ก็ขึ้นมาดิ กระสุนทิ้งไม่หมดแล้ว แล้ว เอ็น พี ซี มันที่ไหนมันจะให้กระสุนฟรีวะ
มันบอกว่าชั้นบนใช่ไหม
ชั้นบน บนสุดอ่ะ ของฟรีของฟรีอยู่ไหน ของฟรีอ่ะ กระสุนน่ะกระสุน
มันบอกว่าไปบนสุดอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่กระสุนมันอยู่ชั้นล่างมันบอกว่าเป็นชั้นบนเป็นป้ายบนไหมหรือเปล่าวะ ฮะ มันไม่ได้บอกว่าป้ายอันบนไม่ใช่
รีบกลับอย่างเร็วไว
ของกินเฮ้ย เนี่ยกระสุนเนี้ย อ๋อ เมื่อกี้ก็มีกระสุนอยู่ กระสุนปื นเอาที่ เอ็น พี ซี ด้านบน นี่ไงมันเอาป้ายมันให้ป้ายมาแลกอ่ะมูลลองลากดิลากได้ปะ ลากใส่กระเป๋าอ่ะตรงที่หยิบปืนอ่ะ
นะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้
ไม่บีบีกันไหม
มันบอกให้ด้านหลัง แป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ นี่หรือเปล่าอ่ะ หา เอ็น พี ซี ดิ เอ้ยทำไมเราโง่กันอย่างนี้แน่กมล ฮะ
อ้าวแลกลูกปืน
ไม่เข้าใจ นะ
ไอ้โอ้โห
ทำไมเราโง่ตั้งแต่แรกอะฮะกมล
ฟีฟ่า เออ I don't you don't me เออ I don't you don't my hey I don't you don't me ฟีฟ่ามานี่ มาเร็ว
ไม่น่าโง่เลย
ฟีฟ่ามานี่เร็วมานี่เร็วมานี่นี่นี่เข้าเข้าตรงนี้
ไหน ไหนวะ
นี่นี่กระโดดกระโดด
ไป
เนี่ย E E V E หกอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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 เฮ้ยไปบ้านตรงนู้นบ้านตรงนู้นเร็วเร็วเร็ว ตามมาตามมาตามมา เร็วดิ โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยยิงมันดิ ตายแล้วเร็วตามมา เร็ว มนตามมาโอ้โหเกือบตกหลุมมาเร็ว ยืนทำอะไร
เก็บของ
มางี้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 ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเร็วเข้าหมู่บ้านเร็ว โอ้โห ยิงมัน ซอมบี้ไม่ตีกี่ทีตาย
ไม่รู้
ไปเร็ว อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าโดดลงมาอย่าโดดลงมา
เป็นโนมาเซนจิ รับตับแป๊บนึงพี่ฝ้ายเพิ่งไป เขาได้ของมา
บอกแล้วอย่าโดดลงมาไม่เชื่อ
เขาได้ของมาด้วย เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเนื้อซอมบี้ไปแลกที่ไหนอ่ะ
ฮะ ก็ชั้นบนไง
ไหนพี่ฝ้ายมาเป็น
ประตู เฮ้ย ใครถึงก้อนตรงนั้นชนะ ทางไหนวะเฮ้ย นี่ไง มันต้องเอาเนื้อซอมบี้ สิบอันว่ะ
What the fuck?
เร็ว ทับสปาวเลยทับสปาว ทับสปาว
มันนึงดูป่ะ ดูป่ะเราด้วยนะ เดี๋ยวหาอาวุธก่อน เอนโดเฟนจิ
เริ่มมา
เอนโดเฟนจิ
โอ้โหครับ เมื่อกี้เกิด สึนามิครั้งใหญ่อะต้องเดินไปเคลียร์ มาต่อนะครับมาต่อ <coughs> ไหนกมลไปไหนแล้ว
ก็กำลังมาดูของ
เร็ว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 ไปก่อนก็แล้วกัน ที่วาร์ปเดิมเลย ลุย
ดูป้าดูมือเขา
อะไร ยิงมัน ยิง reload reload อยู่ reload อยู่
อืม อืม
โง่ฉลาด
อืม
ไปเร็วไปเร็ว เราเลาะไปอีกทางหนึ่งเพราะ เราจะลงน้ำไม่ได้ถ้าเราลงน้ำแล้วเราจะหลุดโลก เฮ้ยอ่ะต้นไม้ขึ้นก่อน นี่ไงโดดถึงปะวะ เฮ้ยกมลหาย มน
อ่ะ
นี่หายไป
นี่แหละสะพาน เออ
ไหนวะ
ริมสุดเลยซ้ายสุดเลย
Limited Division สะพานอยู่ตรงไหน
มาเร็วเขากลัว
โอ้โห ชัดเลยครับสะพานอยู่ตรงนู้นนะครับ เฮ้ยใครปาปืนยิงมันยิงมันยิงมัน
ตอนด้านหลัง
ยิงมันยิงมัน เฮ้ยทำไมมันเป็นหน้างั้นวะ
มีโลบ
ไอ้นี่โหด อืมโหดตรงไหนยิงลูกแล้วเนี่ย อ่ะหมดเลย
กระสุนเขามีพันนัดอ่ะ
โอ้ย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 อย่าเพิ่ง เดินมองทางนะ ไปเร็ว ข้ามายืนหมู่บ้านแล้ว
อืม
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
อืมโต
เข้ามาดูในบ้านหน่อย
ไม่ใช่ซอมบี้อยู่ข้างนอกเต็มเป็นกันกันเบื่อ
เราจะเดินไปหาบ้านหลังอื่นนะ ก็คือถ้า
เฮ้ยปิดประตู
ตอนนี้ตายก็คือ จบคลิปแสดงว่า เดินไปอาจจะมีกล่องให้เก็บก็เป็นได้
ฟีฟ่าออกไปข้างนอกนะ
ไประวังตัวด้วยหาบ้านอื่นเข้า เข้าบ้าน
โอ้
นี่นี่ไง
ฟีฟ่า ฟีฟ่ามาดูดิ ฟีฟ่าออกออกมาดูอะไรนี่
ผมเปิดกล่องไม่ได้
ฟีฟ่าออกมาดูอะไร
อะไร
I don't you don't return
เฮ้ยอาจจะไป คลิปนี้คือตายก็จบเลย ตาย
อืม
อุ้ยอย่าบังหน้า ตายคือจบตายคือจบเว้ย ใช่คนใช่คน
รอด้วย
ซอมบี้ไม่สปาวออกมา เราจะเป็น
เออว่ะเราอยู่เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ฝ้าผู้ฆ่าบี้ครับฝ้าผู้ฆ่าบี้ แม่งถือของแรงว่ะ มางี้มางี้
กินอาหารก่อนดิ
อู้อู้อู้
อินโดไปสิ
โอ้โห
อินโดไป
โอ้ยต่อหน้าต่อตา
น่าจะทำงานนะ
ฝ้าผู้ฆ่าบี้
เอ้ย
อู้อู้ มันมาแล้วมันมาแล้วต้อง ยิงมันยิงมัน แม่งเกิดข้างหลังรีบขึ้นต้นไม้เร็ว โอ้โหเร็วเร็ว
อยู่ตรงนี้ ขึ้น
มันโดดไม่เป็นมันโดดไม่เป็นนี่ขึ้นต้นนี้ได้แล้ว
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
นี่ไง
อินโดไปสิ
โอ้ อันนี้มันเกิดเต็มเลย นี่เอาดิ เออเอาดิเอาดิ
เขาห่วงของมากกว่าตัวเอง
อืออืออือ
ฟังลง
อือยิงยิง
ถึงมันนะ
ยิงยิงยิง
ไอ้มันจริงเลย
ก็คืออัดแค่นี้พอก่อนนะเอาไหมพอก่อนเลย
ก็ได้
เออ ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับเพราะแม่มันจะยืดยาวไปใหญ่ก็จะตายครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ไอ พี ไว้ไว้ได้ด้านล่าง description ครับ บ๊ายบาย